ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ลุงไปไหนอะ
อ่ะยกมายกให้นะดีๆ
ลุงจี๊ดลุงจี๊ด
เห็นหลานเปล่า
จี๊ดเอ้ย
ลุงอ่ะ ลุงจีดอ่ะ
เจ๊ด
อาจิม
ลุงจี๊ด
มา birthday ให้ลุงนัดหน่อย
อาจิ ม
มาพี่พี่ใหญ่มา
อาจิมมานี่ก่อน
พี่
Birthday to you
birthday นัดก่อน
Happy birthday Happy
ลุง
ลงมา Happy Birthday หลานหน่อยเร็ว
birthday to you
อ่ะเดี๋ยวร้องพร้อมกัน
มาให้
Birthday
ให้พรหลานหน่อย
เอ้ย
มาเป็นตัวแทนพ่อ
แม่ถือให้ก็ได้มา
นั่ง
มือเดียว
ขยับมาหน่อยนะถอดรองเท้าสิ
พ่อมาเร็ว
อ่ะหนูจะได้ถือแล้วขอพรได้ไงลูก
ก็ขอได้
อ่ะมานี่มาถือให้
อ่ะ
อืม
อ่ะ
บังกล้องป่ะลูก
ไม่บัง
อ่า
เต็มเต็ม
อ่ะ มา
เต็มเต็มๆพี่ใหม่บอกเต็มเต็มๆ
มา
ไม่บัง
ค่ะ อ่ะพี่เคยมาพี่เคยมา มา
เอาลุงลุงเอาเอาโป้มาพ่อ
มาพร้อมๆกันแล้ว
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่ถือให้อ่ะปั๊ม
สาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาไปเช็คหน้าเอาไปเช็คหน้า มา
Happy birthday to you ร้องจนกว่าจะมีเทียน
เป่าให้พ่อเป่าให้
Happy birthday to you
มา
Happy birthday to you
ไอ้เจ๊
ลมแรง
Happy birthday Happy birthday ยังไม่หยุด
ลมแรง
Day to you อ้าว
Day to you Happy birthday to you
เอามาลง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 นี่ลงนี่เอาเอาจุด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 
เป่าให้รีบเป่า
จุดนะจุด
รีบเป่า
อ่ะ
โอ้รีบมาเป่า
เอาใหม่
เดี๋ยวจุดทีได้อีกรอบนะ
เทวดาเป่าเทวดาเป่า
เออ
เออ
พ่อมา
เฮ้ย
อธิษฐาน
แกล้งแล้ว
พ่อพ่อมาเป่าให้แล้ว
เอารีบเป่า โอ้ยลุงมาเลยเห็นไหม
ไอ้ มินเทียนอ่ะ เทียนอยู่ไหนอะลูก
ข้างหลัง
เอาเทียนมาอันหนึ่งหน่อย
หาต่อจากเทียนนะลูก
มาก
ร้องเร็วๆเขาดิ เดี๋ยวดับอีก
Summer day to you อ่ะ
เอาไว้ให้โย
อ้าวปั๊ม Happy birthday to you Happy birthday to you
ต้องเรียงไว้ต้องเรียงไว้เดี๋ยว
Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวพี่ถือ
Happy birthday
เดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวพี่ถือ
to you
อธิษฐานอย่างลูก
เย้ขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลรักษาตัวเองด้วยนะ
อ่า
อ้าว
อ่า
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เรื่อง รวยรวยๆนะนะ
อ่ะถือไว้ก่อน อ่าอ่าอ่าขอพรลุงหน่อย
ขอพรขอพร
อ่ะขอให้หนูนะ ร่างกายแข็งแรงนะให้ลูกเร็วๆนะ
ให้แข็งแข็งเหมือนลุงนะ
อ่ะ ให้การงานก้าวหน้านะ เออ แล้วก็รักเมียให้รักมากๆนะ
อืมเหมือนลุงอะ
เหมือนที่ลุงรักเมียใช่ไหม
เออ
นะเลี้ยง
รัก รักกันดีตีกันตาย
สาธุสาธุอ่ะ
อ่ะ อ่ะเอามา
เออ
อ่ามาขอมาก่อนมาก่อนมาก่อน
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
มาแม่ให้พรก่อน
ขอให้ร่ำให้รวยลูก
อ่าแล้ววัน
คิดหวังอะไรก็สมดังใจปรารถนานะลูกนะ
วันนี้ วันนี้ อ่า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลูก
สาธุ
เดี๋ยวให้ป้าเอมา
อย่าเจ็บอย่าจนนะลูก
สาธุ
ไป
นะพูดเลยลูก
เอ อสาธุอ่า
ข้ามผู้เฒ่าไปแล้ว
เออให้ยายนั่นแหละวนกันนะ
พูดเลยลูกไปอ่า วันนี้มันวันนี้ใครมันเกิดเนาะ
บอกแล้วลูก
อ่า ครบเท่าไหร่ลูกสามสิบ
สามสี่
สามสิบสี่
อาเจมส์
อืมสามสิบสี่ก็
ไป
โตแล้ว
นะ
วันนี้ขอให้ลูกของแม่เนี่ย
อ่าเข้าไปเข้าไป
มีความสุข
ไปไหนอ่ะ
ความเจริญ
ทางนี้
อ่อนเลย
ปูน
แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางก็ขอให้
มันเหมือนกันละ
ไปไม่ได้ลุงเดี๋ยวขาหัก
ปลอดภัย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
โอ้นั่นน่ะ
เก้าอี้นะระวัง
ที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะลูก
เก้าอี้หักไปบอก
ไม่ใช่เก้าอี้
นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินล้านนะลูกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ
อยากให้พรน้องให้ให้ยายก่อนให้ให้ให้ป้าเขาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวให้บนก่อน ให้แล้ว หนูจบแล้วเมื่อกี้ ส่งเค้กให้
อืมป้าป้า
อ่ะ
ไป
อ่ะ
มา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 
วนวน
ให้ยาย
เอามาเลี้ยงตัวเลย
จุดเทียนเวียนวนเหรอไม่ใช่
อ่า
เลี้ยงตัวเลี้ยงตัว
เรียงเรียงเรียง
อ่าเลี้ยงตัว
เอ๊ะ เอ๊ะถอดเลข้อมือเข้าไป
อ่ะขอพรยายหน่อยครับ
อ้า
ขี้เกียจให้หลานไปชุบ
เอ้ย อ่ะอ่ะเอาเหล่ได้ไป
ขี้เกียจเอาไปชุบ
ครับ
แม่ เดี๋ยวให้น้องตัด
จ้าอืม
สาธุเออเอามาไปเอ๊มา
โอเคมา
ไม่ไม่แค่แค่ความรู้สึก
วนไปทีละคน อืม
อืมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
มาแล้วไม่ทันแล้วอาจิมไม่เรียกกันมาด้วย
ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าได้มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจนะ
พากันมาด้วยมันเกิดนะ
เมียบอกเมียสอนอะไรก็เชื่อเมียด้วยนะลูกนะ
ยังเป่า เป่าเค้กไม่ได้ไหม
อย่าเจ็บอย่าจนนะลูกนะ
อ่ะให้พรหลาน
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลูก
น้ำเกิดวันนี้เหรอ
พรุ่งนี้
สาธุ
ฮะ
นี่อะไร
รวย ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะลูก
แต่วันนี้มาบ้านๆก็เลย
โอ
นะ
ให้น้อง
อย่าเจ็บอ้ย่าจน
เออใช่นะมันเกิดกันยา
สุขภาพแข็งแรง
ใช่
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เกิดเดือนเดียวกับอา
เออ
อามเลยไปแล้ว
อ่ะอาจิมาแล้วเรียกกันมาไม่มา
แล้ว ไม่มาหรอก
มาให้แม่มาเอาพรให้หลาน
เออไม่มาก็ไม่ต้องมา
อ้าว อาเลยไปแล้วอาวันที่สิบแปดใช่ไหม
อืม
อันที่
เอามามา
มาพรให้หลานเร็ว
ลืม
รู้ว่าเกิดเดือนเดียวกัน
อ่ะ
แล้วลุงอวยพรหลานยังเนี่ย
อ่ะบอกเค้กบอกเค้ก
อวยพรแล้วมาป่าแล้วป่าแล้วมาขอ
ยัง
ไม่ทันแล้ว
อ่ะ อวยพรอ่ะสุขภาพแข็งแรงก่อนอ่ะไปก่อนแล้วอ่ะอ่ะสุขภาพแข็งแรงครับสุขสันต์วันเกิดครับ
ครับครับครับอ๋อขอให้นะมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะ
โอ้
มีลูกเร็วๆนะ
ย น้ำตาที่ไหล
มีลูกเร็วๆนะ
เกิดใกล้ๆกัน
รักนะ ไม่รักคนนี้เออ
รักนะเด็กโง่
ไม่ใช่อ้วน
ใครบอกอ้วน
เขาเรียกว่ามีน้ำมี
ไม่อ้วน
เขาเรียกอุดมสมบูรณ์
นวล
อ้าวแล้วเจไปไหนล่ะอ๋อ
เอาเจ๊มาอวยพรมันเกิดหน่อยลูก
จำได้เลยนะมันเกิดเดือนเดียวกัน
อ่ะมาแม่ถือให้ให้
อ่ะ
เกิดเดือนเดียวกัน
ให้พรมันเกิดสามีหน่อยลูก
ไอ้
ไม่ไม่ควรไม่
อ่ะควรเลยแหละอ่ะลูกอ่ะ
ไอ้นุกไอ้นุกมันเกิดกุมภามั้ง
ให้พรสามีหน่อยอันนั้น
ใช่ป่ะ
รับพร
ไอ้นุกมันเกิดกุมภาใช่ไหม
เอาไปลูกไป
มันถือมีดอยู่นะแม่
เมียหลงเมีย
เอาไปไป
เมียบอกอะไรก็เชื่อฟังกันนะลูกนะ
ไป ไอ้นุกมันเกิดกุมภาใช่ไหมเออ
เอา นัด
ใช่
เกิดเดือนเดียว
ฟังโอวาท
ฟังโอวาทไว้ลูก
เออว่าเจแล้ว
อ่าอ่า เอาดีๆเอาดีๆลูก
ทำไมอ่ะ
เจ๊เจ๊ต้องแบบนี้
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
กินเลยอะ
อ่
กินเลย
กินเลย
อ่า ให้เธอมีความสุข
อย่าดื้อ อย่าดื้ออย่า
เอา
อ่า
ซนเลย
เออ
อ่าเอาพี่ใหม่
อ่ะ อวยพรวันเกิดครับพี่
พี่ใหม่อวยพรให้น้องหน่อย
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อ่
ลูกเราเร็ว
มีเงินมีทองเยอะ
า เอ
เออ
มีเงินทองเยอะอยู่แล้ว
อ
ๆไปเลย
เออ
เออตามนั้นแหละ
อ่ะขอขอให้พี่กลับไปเป็นหมื่นเท่าหรือล้านเท่าครับพี่
เออ สาธุ
ไม่
ร่ำ
อ่ะ
มันต้องดึง
รวย
อาสาธุ
ตรงนี้
เอาแล้วว่าแม่สบายแล้ว
มันต้องดึงตรงนี้
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะลูก
โอเค อ่านี่
ไม่
อ่
พี่ชิง
มี
า
พี่ชิงก่อน
ไม่มีคนหนึ่ง
ลุง
คนอื่นเลยใช่ไหมเมื่อกี้
มีคนหนึ่งนั่งจ้องเนี่ยเอาช้อนเตรียมเลยนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยว
พร้อมเลย
ยังไม่ได้เป่าเลย
อ่าพี่เจลูก
อืม
เปล่าแล้วเปล่าแล้ว
เป่าแล้ว
โอ้ยพ่อของมาเป่าให้วูบนึง
ใครเป่า
ลมพัดตึมเลย
แก๊สเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ทัน Happy Birthday ให้มันวูบเดียวลูกนะ
ไปเอาจานมีนไปเอา อ้าว ของน้องมีของเขาไม่เห็นได้อะไรเลย
ฮะ
อ้าว
โอ้ยแม่
ลามา